ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAครับดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการทดลองเพาะไรแดงนะครับ ก็ผมก็ได้ คิดไปคิดมาก็เลยทดลองสูตรนี้ดูนะครับ สูตรน้ำใสนะครับ แบบไม่มีกลิ่นนะครับเพื่อนๆก็คือไม่มีกลิ่นนะครับ ซึ่งนะครับสารอาหารนะครับมีแค่2ตัวนะครับก็คือ กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ EM นะครับ สูตรนี้ผมยังไม่เคยเพาะมาก่อนนะครับ ก็จะมาลองเพาะในคลิปนี้นะครับ ก็คือโดยส่วนตัวนะครับ คิดว่านะครับ เมื่อเราใส่กากน้ำตาลนะครับ เขาจะมีกลิ่นแรงนะครับ แล้วก็มีฝ้านะครับ พอเราเอาจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์เนี่ยมันชอบกินกากน้ำตาลนะครับ ชอบกินกากน้ำตาลเราจะใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อควบคุมนะครับ ไม่ให้เจ้ากากน้ำตาลเนี่ยมันมีกลิ่นแรงเกินไป นะครับ ก็จะทำให้นะครับกากน้ำตาลนะครับ drop ตัวลงนะครับ แต่นะครับ ไม่ใช่ว่าสารอาหารจะน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่า ไรแดงของเรานะครับ กินทั้งกากน้ำตาล แล้วก็กินทั้งจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งพอจุลินทรีย์มากินกากน้ำตาลนะครับ บางส่วนนะครับ จุลินทรีย์ขยายตัวเยอะนะครับ ก็ไรแดงก็จะมากินทั้งกากน้ำตาลแล้วก็จุลินทรีย์นะครับ สูตรนี้นะครับสามารถนะครับเติมสารอาหารได้นะครับ ผมเพาะน้ำใสมาโดยตลอดเนี่ย ผมจะไม่แนะนำให้เติมนะครับ เนื่องจากมันจะเน่านะครับ ก็สูตรนี้สามารถเติมได้นะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ 4 วันไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ไม่เป็นฝ้านะครับ ก็ ส่วนจะ คุณภาพกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็ไปรับชมในคลิปนี้กันครับไปครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสารอาหารก่อนนะครับ ก็คือจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลส่วนนี้นะเพื่อนๆกากสำหรับกากน้ำตาลเนี่ย คือผมเอากากน้ำตาลที่มันเหนียวๆข้นๆนะครับ5 ช้อนนะครับ ใส่ขวดน้ำ1 ลิตรนี่นะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ อันนี้จุดสำคัญเลยนะครับ ก็คือผมใช้กากน้ำตาลแบบละลายน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็คือกากน้ำตาล 5 ช้อนนะครับ เอามาละลายน้ำได้ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ขวดไว้ใช้นะครับ มันจะลดปริมาณความเข้มข้นลงไปเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ มันไม่เกิดฝ้านะครับ นี่ผมจะใส่ไป 1 ช้อนนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับเพื่อนๆ10 ลิตรนะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจหรืองงก็สามารถกลับไปดูใหม่ได้นะครับส่วน EM นะครับก็ไม่มีปรับสูตรปรับแต่งอะไรนะครับซื้อมาก็ใส่ไปเลยนะครับ1 ลิตรเอ้ย ขอไป1ช้อนนะครับ1ช้อนเท่ากันนะครับต่อน้ำ10 ลิตรนะครับถ้าใครทำน้ำ20 30ก็บวกสารอาหารเข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับน้ำก็พักไว้อย่างดีนะครับซึ่งไรแดงก็เร็วต่อ สารเคมีอยู่เหมือนกันนะครับถ้าน้ำไม่สะอาดเขาก็ร่วงนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับผมก็จะ ปล่อยไรแดงอันนี้ย้ำว่าเป็น คลิปทดลองนะครับอาจจะมีผิดมีถูกอะไรก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเตรียมน้ำเสร็จนะครับ นี่ก็คือไรแดงนะครับ สักประมาณปลายช้อนชานะครับไรแดงตัวใหญ่นะครับนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ผมก็จะปล่อยลงไปนะครับซึ่งไรแดงนะครับในแก้วนี้เป็นสายพันธุ์มาโคโคป้านะครับเนาะสำหรับเพาะเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆนะครับในการเพาะเนี่ยก็มีแค่นี้เองนะครับ สำหรับสารอาหารเนี่ยไปซื้อตามร้านอุปกรณ์การเกษตรนะเพื่อนๆหรือร้านปุ๋ยร้านของชำอะไรก็ถามดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปติดต่อตามตอนดึก เอาละครับเพื่อนๆนี่มาอัปเดตดูนะครับ เรา ทำการปล่อยเพาะลงไปประมาณ 10 โมงเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับมาดูนะครับว่าจะมีการแตกตัวไหมนะครับ ก็ ดูนะครับ จะมีลูกไรนะครับชุดต่อไปเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับซึ่งไรตัวใหญ่ๆนะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราปล่อยไปตอนเช้านะครับ ส่วนตัวเล็กนะครับคือไรแดงที่เขา เพิ่งฟักขึ้นมาใหม่นะครับก็คือเป็นไรชุดใหม่นะครับ เวลาแค่ประมาณ8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงนะครับไรแดงแตกตัวแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แล้วก็แตกตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับให้เพื่อนๆดูกะด้วยสายตาดูเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับก็คือที่เราปล่อยไปเมื่อเช้านะครับมันเป็นคนละชุดกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็ น้ำตอนนี้ก็ยังโอเคนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ นี่ครับตอนกลางคืนเขาก็จะมาเล่นไฟนะครับข้อดีของการถ่ายตอนคืนก็มันมองเห็นได้ชัดนะครับสำหรับไรแดงนะครับ นี่ ดูลูกไรชุดใหม่ขึ้นมาเต็มกระบะเลยนะครับเต็มกระบะเล็กนี่เลยนะครับปริมาณ10 ลิตรนะครับ นี่ครับดูนะครับเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ไปติดตามดูอีกพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็ผ่านไปสักประมาณ24ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เราปล่อยไรแดงไปเมื่อวานนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วก็ลองตักดูนะครับว่า จะเยอะหรือเปล่านะครับส่วนตอนเช้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขึ้นมานะครับ นะ สูตรนี้ในการทดลองก็อยู่ในร่มนะครับอยู่ในร่ม24ชั่วโมงเลยนะครับไม่ได้โดนแดดนะครับ นี่ครับ ไรแดงนะครับก็ยัง เหมือนเมื่อคืนนี้เลยนะครับส่วนตัวเล็กๆก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะตักไปใช้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะ เติมสารอาหารเข้าไปอีกนะเพื่อให้ไรแดงชุดเล็กเนี่ยมันได้มีสารอาหารแล้วก็กินให้มันเจริญเติบโตขึ้นอีกนะครับเพื่อนๆ จะใช้เป็น กระชอน ที่ห่างหน่อยนะครับก็คือตามร้านทุกอย่าง20 บาทเลยกระชอนไซส์นี้นะครับก็จะ ติดแต่ไรตัวโตขึ้นมานะครับส่วนไรตัวเล็กก็จะลอดลงไปนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสั่งหรือว่าอะไรก็บอก ไปว่าเป็นกระชอนตักลูกน้ำนะครับก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ ตามร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับมีเยอะ ผมจะลองตักขึ้นมานะครับ โดยที่สังเกตดูเนี่ยน่าจะเป็นลายชุดที่เราปล่อยไปเมื่อวานนะครับที่ติดขึ้นมานะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เหมือนเป็นทุนนะครับเหมือนเป็นต้นทุนที่เราปล่อยไปเมื่อวานนะครับ สำหรับลายที่มันติดมากับกระชอนห่างนี้นะครับ ส่วนกำไรนะครับเพื่อนๆกำไรคือลูกไรที่มันลอดกระชอนลงไปนะครับเดี๋ยวจะให้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า มันยังมีเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ส่วนนี้เพื่อนๆจะเอาไปขยายต่อก็ได้นะครับไหลชุดนี้นะครับที่ตักขึ้นมานะครับหรือจะเอาไปให้ปลาก็ได้นะครับ การเพาะไรอย่าเพาะบ่อเดียวนะครับถ้ามันช็อตหรือมัน น็อกไปก็คือมันจะหมดทีเดียวนะครับต้องทำไว้เยอะๆนะครับ นี่ครับคือจำนวนไรที่เราตักได้วันนี้นะครับก็เท่าๆกับตอนที่ปล่อยไปนะครับอาจจะเป็นไรชุดเดียวกันนะครับ นี่ เอาไปเพาะต่อได้เลยนะครับส่วนในแก้วนี้นะถ้าใครจะทำขยายต่อนะครับ ส่วนที่เหลือใน บ่อนะครับผมก็จะทำการเติมสารอาหารลงไปนะครับ อันนี้เป็นวันที่2นะครับ โดยสารอาหารที่เราจะเติมก็เป็นตัวเดิมเลยนะครับก็คือ EM กับ กากน้ำตาลที่ละลายน้ำแล้วนะครับ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับอันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับ นี่ครับประมาณครึ่งช้อนนะครับไม่ได้เต็มช้อนนะครับ เพราะว่าไรตอนนี้มีแต่ไรตัวเล็กนะครับเผื่อเขากินไม่ทันนะครับมันจะเน่านะครับ แล้วก็เป็นกากน้ำตาลนะครับ จะสังเกตว่ากากน้ำตาลส่วนนี้นะครับ ไม่ได้เหนียวข้นนะครับ ซึ่งผมเอามาละลายน้ำนะครับ 5 ช้อนต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ผมละลายไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้ทำน้ำเขียวของผมนะครับนะ ก็ประหยัดด้วยนะครับ ใส่เยอะมันก็เน่านะครับ กากน้ำตาล นี่นะครับ ก็คือส่วนที่เหลือในกระบะเนี่ยเป็นกำไรของเรานะครับ ซึ่งเป็นไรแดงตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมนะครับว่า เขาจะ แตกตัวเยอะไหมนะครับส่วนไรในแก้วนี้ผมจะเอาไปให้ปลานะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้เพาะต่อนะ นี่ครับ นี่ก็มาถึงตอนดึก นะครับ นี่ไรที่เราตักไปแล้วมันเหลือลอดกระชอนถี่กระชอนห่างลงมานะครับ นี่ครับ ก็จะเหลือนะครับ นี่เห็นไหมเต็มกระมังเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนน้ำนะครับ มาถึงตอนนี้ยังไม่มีกลิ่นหรือมีฝ้าเลยนะครับ ถ้าใครเคยเพาะน้ำใสเนี่ยมันจะทั้งกลิ่นแรงแล้วก็เป็นฝ้าเป็นวุ้นนะครับ ถ้า ใส่กากน้ำตาลเนาะแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ แต่ข้อผิดสังเกตก็คือไรนะครับยังไม่โตนะครับ ปกติไรแค่2 วันจะโตเต็มวัยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยไรชุดนี้ก็ยังไม่โตเลยนะครับ ซึ่งนะครับสาเหตุก็คือง่ายๆเลยนะครับ เท่าที่ผมดูสารอาหารยังไม่ถึงนะครับ หลังจากที่เขาแตกตัวมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองปรับแต่งสูตรนี้อีกนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวค่อย ติดตามว่าผมจะปรับเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ แต่จะทำอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่เน่านะครับสูตรนี้ อันนี้มันถึงตอนเช้าในวันที่3นะครับ ของการทดลองเพาะไรแดงครั้งนี้นะครับ นี่คือเช้าวันที่3นะครับ ซึ่งเราตักใช้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ มีตะข่ายมากั้นแมลงด้วยนะครับ ก็คือ แมงมุม นี่ครับ วันนี้จะมากองไปให้ปลาเลยนะครับ ซึ่งการทดลองครั้งนี้ เกือบจะโอเคทุกอย่างนะครับ ถ้าใครสังเกตดูจะติดตรงที่ว่าสารอาหารยังไม่ถึงนะครับ เราจะเพิ่มตัวไหนมานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเน่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ ค้นหามาเองนะครับ แต่ถ้าใครมีอะไรดีก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ โดยที่ไม่ใช้น้ำเขียวกับอามินะครับ นะ ตามจริงถ้ามีอามิเนี่ยเราก็ใส่ไปก็ได้นะครับ แต่บางคนอาจจะไม่สะดวกเนาะมันหายากนิดนึงนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่เลี้ยงปลาไม่เยอะสามารถ ทำได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเติมสารอาหารไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำจะเน่าแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆปรับใช้เอานะ มาเดี๋ยวผมจะลองกองนะครับ ข้างๆไม่เกี่ยวกันนะครับ ข้างๆเป็นไรที่จะให้ปลาวันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้จะมีแต่ไรตัวเล็กนะครับไรตัวเล็กเป็นไรฝุ่นนั่นแหละ นี่ผมก็จะกรองเอาแล้วก็ไปเอาไปให้ปลาเลยนะครับให้ลูกปลานะครับ ก็สรุปนะครับผมจะสรุปให้นะครับในสูตรนี้นะครับ เรื่องกลิ่นไม่มีปัญหานะครับเรื่องกลิ่นนะครับเรื่องฝ้าน้ำสภาพน้ำก็ยังโอเค ถึงวันที่เราตักเนี่ยวันที่3เนี่ยน้ำยังไม่มีกลิ่นเลยนะครับน้ำยังไม่มีกลิ่นนะครับเรื่องน้ำโอเคนะครับสามารถเติมสารอาหารได้อีกประมาณ2รอบ หรือวันละรอบเนี่ยอีก2วันนะครับ ส่วนที่ยังขาดไปก็คือสารอาหาร นะครับที่จะทำให้ไรชุดเนี้ยชุดที่เราเอามาให้ปลานะครับ ให้มันตัวใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเป็นผงชูรสนะครับเพื่อนๆ เพิ่มเป็นผงชูรสหรือไม่ก็จะเป็น ไข่แดงดิบเนี่ยที่ละลายน้ำนะครับเดี๋ยวจะ ทำอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเพื่อต่อยอดสูตรนี้นะครับ เพราะว่าสูตรน้ำใสที่ไม่มีกลิ่นเนี่ย มันแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับหรือหายากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำสูตรนี้ไปอีกนะครับพัฒนาต่อไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปไหนก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ อันนี้ก็ได้3คอกเลยนะครับแต่เป็นปลาโตแล้วนะ อายุประมาณ3สัปดาห์แล้วนะครับถ้าเป็นอนุบาลแรกเกิดเนี่ยได้ประมาณ5คอก6คอกนะครับไรแค่นี้นะครับเห็นไหม อันนี้ไม่ได้เอาตักไรที่อื่นมาเซตนะครับเนื่องจากเป็นไรฝุ่นๆเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ นะขาดสารอาหารวันต่อมาเนี่ยที่จะทำให้ไรมัน โตขึ้นเนี่ยยังขาดอยู่นะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ